เคล็ดเสริมดวงชะตา รับปีสองห้าหกหกปีนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งครับที่อยากจะดวงดีคุณผ่านมาเจอคลิปนี้ถือว่าเรามีวาสนาต่อกันผมจะแนะนำครับวิธีการเสริมดวงชะตาแบบเป็นระบบหนึ่งนะครับก็บอกว่าให้เราเนี่ยทำบุญกับเด็กนะถ้าเราต้องการเรื่องของโชคลาภวาสนาทำให้มีสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรที่ทำบุญแล้วดีเท่ากับการทำบุญกับเด็ก นะต่อมา ถ้าเราเป็นคนที่รู้สึกว่าความรักของเราเนี่ยมันไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลย ในชีวิตที่ผ่านมาให้ทำบุญโรงพยาบาลโรคหัวใจ นะ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าชีวิตนี้ที่ผ่านมาเนี่ยเราขาดผู้ปกป้อง นะไม่มีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือเลยไม่มีคนคอยปกป้องคุ้มครองเราเลย ให้ทำบุญหลังกระเบื้องมุงหลังคา นะหรือกำแพงนะสมทบทุนกำแพง แต่ถ้าเกิดในชีวิตนี้ของเราเราเป็นคนรู้สึกว่าเป็นคนหัวช้า ให้เราทำบุญการศึกษา แต่ถ้าสุขภาพไม่ค่อยดี ให้ทำบุญโรงพยาบาล นะฟังแล้วยากไหมไม่น่ายากนะการทำบุญของอาจารย์เนี่ยเป็นการทำบุญแบบไม่ได้ใช้เงินเยอะอะไรมากมาย ต่อมา การทำบุญที่จะเสริมเรื่องของการเงิน การทองให้มีความเข้มแข็งนะก็แนะนำทำบุญกับวัดที่เขามีการปฏิบัติธรรมนะแล้วก็ทำบุญเป็นพวกโรงทาน นะสมทบทุนถวายภัตตาหารหรือว่าสมทบทุนแบบซื้ออาหารอะโรงทานอะ เพราะว่าการทำบุญโรงทานเนี่ยมันจะ เขาเอาเงินเราเนี่ยไปซื้อกับข้าวมาทำอาหารให้กับพระภิกษุให้กับ ชีปะขาวผู้ที่ไปปฏิบัติธรรม ในวันที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ยเราไม่รู้หรอกครับว่าจะมีใครที่เข้ายานวิถีหรือว่าแม้แต่เอาแค่เขาตั้งใจในการปฏิบัติเนี่ยบุญเราก็ได้มหาศาลแล้ว เราเป็นแผนกส่งกำลังเพราะฉะนั้นบุญตรงนี้จะส่งเสริมทำให้เราเนี่ยมีความร่ำรวยไวขึ้น แต่มันเหนือสิ่งอื่นใดก่อนที่เราจะไปทำบุญทั้งปวงเนี่ยเราจะต้องท่องพระคาถา นะว่าพุทธังเปิดโลกธัมมังเปิดโลกสังฆังเปิดโลกเปิดโลกโลกะวิทู บัดนี้ข้าพเจ้าขอประกาศบุญไปในสามโลกข้าพเจ้าจะทำบุญอะไรจุดๆๆว่าไป ขอเทพพยาดาทั้งหลาย จงมาเป็นสักขีพยานในครั้งนี้และโมทนาบุญในครั้งนี้ และขออุทิศบุญนี้ให้แก่บิดามารดาญาติมิตรครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย ตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรเจ้าที่เจ้าทางขอท่านโมทนาบุญในครั้งนี้หากข้าพเจ้ากับท่านเคยมีเวรมีกรรมต่อกันขอให้ท่านทั้งหลายอโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิดกรรมใดๆที่ท่านทั้งหลายมีกับข้าพเจ้าไว้ในภพชาติข้าพเจ้าก็ขออโหสิกรรมให้กับทั้งหลายจงหมดเวรหมดกรรมกับเพียงชาตินี้บัดนี้เถิด สาธุแค่นี้เดี๋ยวดีขึ้นลองทำดูครับสวัสดีปีใหม่